โอมชานติ วันนี้วันที่สามสิบเดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อคือผู้เดียวผู้ที่ให้การบริจาคชีวิตให้กับลูก ท่านได้ให้ความรู้เช่นนั้นกับลูกที่ลูกจะได้รับการบริจาคชีวิตได้ จดจำด้วยความรักกับพ่อเช่นนั้นผู้ที่ให้การบริจาคชีวิตกับลูก คำถามของเมรีในวันนี้บนพื้นฐานของอะไรที่คลังสมบัติของลูกๆทั้งหลายคงอยู่อย่างเต็มได้ ถึงยี่สิบเอ็ดชาติ คำคำตอบ ความรู้ที่ลูกได้รับในยุคบรรจบคบกันนั้นเป็นบ่อเกิดรายได้ของลูก บนพื้นฐานของการศึกษานี้ คลังสมบัติของลูกก็จะกลับมาเต็ม ผ่านการศึกษานี้ลูกได้รับความสุขถึงยี่สิบเอ็ดชาติแล้วก็จะไม่มีอะไรที่ลูกปรารถนาที่จะได้รับบาบานั้นได้ให้การบริจาคความรู้กับดวงญาณเช่นนั้นที่ลูกนั้นจะมาเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่จากที่ไม่มีอะไรเลย สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกเพื่อที่จะปรับปรุง โลกเก่าโลกที่ไม่ได้มีการปรับปรุงให้ปรับปรุงตัวลูกเองก่อนการกรองสติปัญญาของลูกด้วยการจดจำพ่อจุดที่สองให้มีการสนทนาจากหัวใจถึงหัวใจในหมู่ของลูกเองอย่าได้มีการโต้เถียงใดๆให้บริจาคความรู้และเติมคลังสมบัติของทุกๆคน ด้วย พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นมีสติปัญญาที่กว้างและไม่มีขีดจำกัดและด้วยการคงนั่งอยู่บนที่นั่งแห่งความเคารพในตัวเองของลูกจงทำพลังของลูกให้ทำงานตามคำสั่งของลูก ด้วยสติปัญญาที่กว้างและไม่มีขีดจำกัดให้ใช้ผู้รับใช้ของลูกในรูปแบบของพลังของลูกทั้งหมดในงานในเวลาที่ถูกต้อง ให้คงซาบซึ้งด้วยสมญาที่ลูกนั้นได้รับโดยตรงจากพระเจ้าให้คงนั่งอยู่บนที่นั่งแห่งความเคารพในตัวเองของลูกแล้วลูกก็จะมีประสบการณ์กับพลังของลูกนั้นอยู่อย่างพร้อมเสมอที่จะรับใช้ พวกเขานั้น จะรอคอยต่อคำสั่งของลูก ดังนั้นให้ใช้พร และมรดก จงเป็นนาย จงอยู่อย่างมี โยคะยกยุคและก็ ให้ผู้รับใช้ของลูกรับใช้ในหนทางยุติยุคแล้วลูกนั้นก็จะคงอยู่อย่างมีความสุขได้ตลอดเวลาลูกนั้นจะไม่ต้อง ขอร้องต่อสิ่งใดๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า คติพจน์ในวันนี้ก่อนที่จะทำงานใดๆให้ทำสำนึกรู้พิเศษนี้ปรากฏออกมาความสำเร็จคือสิทธิกำเนิดของตัวลูกเอง ดวงญาณบรามินที่สูงส่งอัจฉะโอมชานติ